สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้า นะครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ มาเล่าให้ฟัง เรื่องราวทั้งหมดนี้มาจากหนังสือของพระเดชพระคุณ ดร.แม่ชีทศพร วชิระบำเพ็ญ วันนี้ผมจะเล่าเรื่อง เบิกบุญแก้ปัญหาชีวิตทำอย่างไร เบิกบุญแก้ปัญหาชีวิตทำอย่างไรนะครับ เรื่องราวเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองฟังดูนะครับ ทุกคน สามารถทำได้ถ้า อธิษฐานเป็น คือ หลังจากสมาทานศีลห้า สวดมนต์ไหว้พระเรียบร้อยแล้ว ก็ อธิษฐานว่า ขอนำส่งให้พญานาคพญางู หรือจิตดวงใดที่เฝ้าทรัพย์ จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า หากข้าพเจ้าเคยสะสมบุญใด ไว้ที่เป็นบุญเป็นกุศล ขอใช้บุญนั้น ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มีทั้งทรัพย์ภายนอกและทรัพย์ภายใน ขอให้เจริญอยู่ในสัมมาอาชีพได้พบกับกัลยาณมิตร ขอให้ได้พบขุมทรัพย์ ที่ได้เคยกบฝังไว้ ถ้าเคย กบฝังทรัพย์ ของผู้ใด ไว้ในอดีต ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม ถ้าส่วนใด ที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นกุศล แล้วเป็นทรัพย์ของข้าพเจ้าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ ข้าพเจ้า ขอใช้ทรัพย์นั้น เดี๋ยวนี้เวลานี้นะครับ คำอธิษฐานทั้งหมดก็ประมาณนี้ เมื่อ เรากล่าวว่า ขอส่งบุญให้จิตดวงใดที่เฝ้าทรัพย์ จงมีส่วนในบุญของข้าพเจ้า ขุมทรัพย์ ก็จะเปิดออกมาโดย ในรูปแบบ ที่ทำให้เราได้พบกับ กัลยาณมิตร จากที่เคยทุกข์มันก็จะไม่ทุกข์จากที่เคยติดขัดมันก็ไม่ติดขัด มันจะเคลียร์ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆลองนำเคล็ดลับนี้ไปใช้ดูนะครับ โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดี ยามเช้านะครับ